สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงอีกครั้งกับมนุษย์มีมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาไปรู้จักหนึ่งในผู้ชายที่กลายเป็นตำนานของผู้ที่ชื่นชอบมีมหรือว่ามุกตลกตามอินเทอร์เน็ตนะฮะถามว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเป็นตำนาน ปัจจุบันเขาไปไหนทำอะไรอยู่คลิปนี้ได้รู้แน่นอนครับ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงจอร์จคุโซโนกิมิลเลอร์ pink guy ป้าป้าแฟรงค์หรือว่าฟิลตี้แฟรงค์และโจจิครับ ทั้งหมดนี้คือคนคนเดียวกันมีตัวตนเดียวกันครับผม ถ้าจะเอาให้มันดูเป็นปัจจุบันหน่อยนะครับผมและให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่งงผมจะขอเริ่มที่โจจิแล้วกัน เป็นนักร้องชื่อดังนะครับ แห่งค่าย 88 Rising ใครหลายคนนะครับน่าจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินเพลงกันมาบ้างไม่มากกันน้อยครับ โดยเฉพาะคนที่ฟังเพลงสากลเนี่ยต้องได้เห็นหรือได้ยินเพลงผ่านๆกันมาบ้างแหละ เช่นเพลงฮิตนะครับอย่าง Slow Dancing in the Dark นะครับที่แม้จะเป็นคนที่ไม่ได้ฟังเพลงเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างครับ ชื่อจริงของศิลปินดังอย่างโจจินะครับก็บอกไปแล้วนะครับว่าเขาคือจอร์จคุซุโนกิมิลเลอร์นะครับคือเขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นออสเตรเลีย เกิดเมื่อปี 1992 ครับที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น แรกเริ่มเดิมทีนะครับก่อนที่จะโด่งดังในนามศิลปินเนี่ยผู้คนนะครับน่าจะรู้จักผู้ชายคนนี้ผ่าน YouTube ครั้งแรกครับในช่วงปี 2008 ตอนนั้นนะฮะเขาเนี่ยได้สร้างช่องที่มีชื่อว่า Disaster Music ขึ้นมา ซึ่งเป็นช่องที่เขาได้เปิดตัวละครแฟรงค์ของเขานะครับรวมไปถึง pink guy ด้วย ใช่ครับ มันก็คล้ายๆกับลุงโรเจอร์นั่นแหละฮะ มันคือตัวละครสมมุติเป็นการสวมบทบาท และมี character ที่ผิดแปลกไปจากคนธรรมดาทั่วไป ซึ่งคลิปที่ทำให้คนรู้จักเขามากที่สุดนะฮะ ก็คงหนีไม่พ้น Harlem Shake ครับ ที่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับมียอดคนดูถึง 62 ล้านคนเลยทีเดียวครับ แต่หลังจากที่ช่องแรกของเขานะครับอย่าง Disaster Music เนี่ยได้เกิดปัญหาบางอย่าง และมีโอกาสนะครับที่เสี่ยงเนี่ยช่องอาจจะโดนบินหรือว่าหายไปได้ เขานะครับก็เลยทำการเปิดช่องใหม่ในชื่อ TV Filthy Frank ซึ่งได้กลายมาเป็นช่องหลักในภายหลังครับ และช่องนี้ครับก็เป็นช่อง YouTube ในตำนาน ที่ผู้ใช้ YouTube จำนวนไม่น้อยครับต่างกล่าวขานเป็นเสียงเดียวกันว่า แก่ตัวไปครับจะเล่าตำนานของสุดยอดยูทูบเบอร์คนหนึ่งให้ลูกหลานได้ฟังครับ นอกจากนี้ฮะยังมีการเพิ่มมาของช่อง Too Damn Filthy ที่เอาไว้ลงคลิปเบื้องหลังสั้นๆ เก็บไว้บ้างด้วยครับ แต่แน่นอนครับว่าช่อง TV Filthy Frank เนี่ยก็ยังคงความเกรียนไว้แบบเต็มสูบจนได้กลายเป็นหนึ่งในช่องยอดฮิตของเขาในตอนนั้น ปัจจุบันครับยอด Subscriber ของช่องนี้ฮะมากกว่า 7 ล้านคนครับ และแม้แต่ในวันนี้ฮะก็ยังมีผู้คนนะครับเข้ามาแวะเวียนคอมเมนต์ตามคลิปในช่องอยู่เสมอๆเลย แน่นอนครับว่าคอนเทนต์ต่างๆ ภายในช่อง TV Filthy Frank เนี่ยค่อนข้างจะไม่เหมาะกับเด็กครับ คือมันมีทั้งคำหยาบคาย การด่าทอ การล้อเลียน และอื่นๆอีกมากมายครับ รวมไปถึงมีเพลงให้ฟังด้วย ใช่ครับ คือนายมิลเลอร์เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากครับ ความสามารถเนี่ยรอบด้านเลยทีเดียว ทั้งความกล้านะครับ แล้วก็ลูกบ้าที่มีนะครับ บางทีก็แบบแต่ละคลิปนี่กล้าทำไปได้ไงอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แถมมีความสามารถในด้านการสร้าง character ให้เป็นที่จดจำทำให้ยอดวิวในแต่ละคลิปของช่องนี้นะครับสูงมาก มันคือความฮาและความเกรียนในชนิดที่ไม่มีใครเทียบเทียมจริงๆครับในตอนนั้น และหลาย ๆ คลิปครับก็คงไม่มีใครคิดที่จะเลียนแบบมันด้วย ซึ่งคลิปส่วนใหญ่ในช่องนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยยังคงดูได้อยู่นะฮะไม่ได้มีการลบไปแต่อย่างใด และมีมยอดฮิตหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ถือกำเนิดมาจากช่องนี้เนี่ยแหละ แต่เรื่องน่าเศร้าครับก็เกิดขึ้นในช่วงปี 2017 ครับนายมิลเลอร์นะครับหรือว่า Filthy Frank หรือตา Pink Guy เนี่ยแหละนะครับผมก็ได้ทำการอัปโหลดคลิปตัวตนจริงของเขาออกมาก็คือแบบออกมาพูดปกตินะฮะไม่ได้ roleplay หรือสวมบทบาทอะไรนะครับแล้วก็พูดถึงอาการทางสมองที่ทำให้เกิดอาการชัก ซึ่งส่วนหนึ่งครับเขาบอกว่ามาจากความเครียดในการทำช่อง Filthy Frank นี้ด้วย แต่สุดท้ายครับเขาก็ได้ลบคลิปนั้นทิ้งไป และในปีเดียวกันครับเขาก็ได้ลงคลิปสุดท้ายของช่องทีวี Filthy Frank และปิดตำนานไปในที่สุดครับ อย่างที่อธิบายไปครับ ใครที่ติดตามช่อง Filthy Frank มาเนี่ยก็จะพอรู้นะฮะว่าเป็นช่องที่เกรียนพอสมควร แต่ในขณะเดียวกันครับ มันก็จะมีเพลงหรือ MV ให้ดูและฟังเยอะมากมายเลยครับภายในช่อง ซึ่งเพลงเหล่านั้นนะครับผมก็เพราะมากเช่นเดียวกันครับ แต่เนื้อหานี่ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ เนื้อหาบางเพลงนี่พูดไม่ได้เลยนะครับผม ซึ่งความเป็นตัวตนโจจิของมิลเลอร์นี้นะครับก็ได้เริ่มออกมาจริงๆเนี่ยตั้งแต่ปี 2015 ครับ จากการปล่อยเพลงลงใน SoundCloud 2 เพลงครับ ก่อนที่ในปี 2016 เนี่ยจะปล่อยอัลบั้มแรกของเขานะครับที่ชื่อว่า Chloe Burbank Volume 1 ออกมา ซึ่งหลังจากที่เขานะครับได้เลิกการทำช่อง Filthy Frank ไป เขาก็นะฮะก็ได้ร่วมเข้ากับสังกัดเพลงอย่าง 88 Rising จนได้เกิดเป็นอัลบั้มที่ดังที่สุดนะครับในปี 2018 ก็คือ Ballad One กับเพลงที่ผมบอกไปก่อนหน้านะครับก็คือ Slow Dancing in the Dark และทำให้ชื่อของโจจิเนี่ยดังขึ้นมากที่สุดในเวลานั้นเลยนะครับ และใครหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักตัวตนของเขาแบบนี้ เฮ้ยผู้ชายแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ลุคเท่ๆแบบนี้ เขาคือศิลปินดังนามว่าโจจิ เป็นศิลปินสุดเท่ที่มีสไตล์ครับ เป็นคนที่ลุคดูแบบป่วยๆ ขอบตาโหลๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมดูแบบ เซอร์ๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมกับเพลงสไตล์ช้าๆ lo-fi ที่กำลังเป็นกระแสนิยมอะไรแบบนี้ฮะไม่ได้รับรู้เลยครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเคยเป็นอะไรและทำอะไรมาก่อนนะครับซึ่งพอโจจินะครับได้ออกผลงานเพลงมาสักพักครับจู่ๆก็มีคนไปเจอกับกล่องแพนโดราครับแล้วเปิดมันขึ้นมาก็เลยตามคาดนะฮะกลายเป็นดราม่าระดับโลกกันเลยทีเดียวครับสำหรับวงการเพลงแล้วก็สายมีมทั้งหลายแหล่ฮะจากปัญหาครับที่มีแฟนเพลงเกาหลีคนหนึ่งครับได้ทำการเปิดดราม่าให้เลิกสนับสนุนนักร้องชื่อดังอย่างโจจิครับหลังจากที่ค้นพบว่าเขาคืออดีต Filthy Frank ผู้ที่ทำคอนเทนต์ที่มีทั้งคำหยาบการเหยียดการด่าทอ และอื่นๆ อีกมากมาย จนเกิด #Joji is over บน Twitter ขึ้นมาเลยทีเดียว หลังจากที่user นี้นะครับก็คือแฟนเพลงเกาหลีคนนี้เนี่ยได้ทำการแฉตัวตนที่แท้จริงของโจจิครับ และชาว K-POP ทั้งหลายนะครับใน Twitter หลายคนเนี่ยก็ได้เข้ามาโพสต์ต่อว่าโจจิกันอย่างมากมาย แล้วก็ร้องขอครับให้มีการยกเลิกงานเพลงทุกอย่างของเขาในอนาคตอีกด้วย แต่ในตอนนั้นครับกระแสก็ได้ตีกลับฮะเมื่อคนที่รู้จักตัวตน Filthy Frank เนี่ยเริ่มออกมาปกป้องปัปป้าแฟรงกุนะครับผม โดยมีชาวผิวสีคนหนึ่งฮะก็ได้ออกมาพูดด้วยว่าเพลงของ Filthy Frank เนี่ยมันเป็นการแสดงล้วนๆครับ ซึ่งส่วนตัวเขาก็ไม่ได้โกรธหรือว่าอยากจะยกเลิกงานเพลงอะไรของเขาแต่อย่างใดครับ จนเจ้าของทวิตนั้นเนี่ยกลับหลุดปากครับ ก็คือหลุดการพิมพ์ลงไปเนี่ยแหละครับ พิมพ์คำด่าเหยียดผิวออกมาซะเองฮะ ซึ่งผู้ที่เปิดประเด็นนี้นะครับก็ได้ทำการปิด account ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากโดนขุดครับว่าตัวเองเนี่ยก็ชอบพูดคำเหยียดผิวเช่นเดียวกัน จนกลายเป็นว่ากระแสนะฮะเริ่มตีกลับมาครับกลายเป็นการแซวเหล่าแฟนเคป๊อปที่ไม่รู้เรื่องครับว่าโจจีเนี่ยเคยเป็น Filthy Frank มาก่อนซะอย่างนั้น รวมไปถึงมีทั้งการแซวกันด้วยนะครับ เช่น เฮ้ย ถ้าพวกนี้รู้ว่าอุซังิจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นเซเลอร์มูนจะรู้สึกอย่างไรกันนะ หรือถ้ารู้ความจริงอันน่าตื่นตะลึง ที่ว่ายางามิไลท์คือคิระเนี่ยจะตกใจแค่ไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ กลายเป็นว่าเหล่าแฟนเพลง K-POP ในตอนนั้นนะครับ กลุ่มนั้นเนี่ยที่ออกมาด่าโจจินะครับผมโดนด่ากลับอย่างหนักครับ แล้วก็โดนตอกจังๆว่า คนที่ไม่รู้ว่าโจจิคือ Filthy Frank มาก่อนเนี่ยมากล้าพูดได้อย่างไรครับว่าเป็นแฟนคลับจริงๆฮะซึ่งว่ากันตรงๆนะครับแม้ Filthy Frank หรือว่า Pink Guy เนี่ยจะพูดคำหยาบมากมาย แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นการแสดง โดยในช่อง YouTube ของเขานะครับจะมีคำอธิบายอยู่ว่า Filthy Frank นะครับคือตัวอย่างของสิ่งที่คนไม่ควรจะเป็นเอาไว้อีกด้วย กลายเป็นว่างานนี้คนเปิดศึกครับกลับกลายเป็นฝ่ายยับเยินซะอย่างนั้นเลย ก็นี่แหละครับคือประวัติและตัวตนของมิลเลอร์ Pink Guy Filthy Frank แล้วก็โจจิครับศิลปินชื่อก้องโลกครับที่เคยให้กำเนิดมีมดัง และกระแสในโลกอินเทอร์เน็ตเอาไว้อย่างมากมาย ถึงแม้ว่าวันนี้ครับเขาจะไม่ได้ไปสร้างมีมหรือว่าคอนเทนต์เกรียนๆให้แฟนๆได้ดูต่ออีกแล้ว เพราะด้วยความชอบในเรื่องของดนตรีและการแต่งเพลงครับ แต่สิ่งที่เขาเคยสร้างไว้ก็ยังคงมีอยู่ให้เห็นและถูกหยิบมาเล่นกันอยู่เรื่อยๆ รวมไปถึงแฟนๆยุคเก่าอย่างผมคนหนึ่งก็ยังคงติดตามเพลงใหม่จากเจ้าตัวอยู่เรื่อยๆ นี่คือหนึ่งในไอดอลในดวงใจของผมคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ และพบกันใหม่กับมนุษย์มีมคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปฟังเพลง Shut the Fuck Up ก่อนนะครับ สวัสดีครับ